ดิ้งเลย
ตึงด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 ึงมาแล้วมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย เอาพี่กระปะขึ้นมาคนนึงอะตุ๊ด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 กาย อุ้ยไม่เอาไม่ใช้เท้าสิลูก
ดิ้ง
ทิ้งเลยเหรอ แล้วจะไปให้ใครอ่ะ ฮะเราจะให้ใครอ่ะจะไปให้ใครดีเนี่ย ฮะปฏิพลทิ้งอย่างนี้แล้วจะไปให้ใคร อาจารย์
ใจ
ตึ๊ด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 
งงด้วย
ช่วยด้วยเหรอ
ด้วยด้วย
ทำไมอ่ะเดี๋ยวรอคุณแม่มาก่อนดิ
นี่ มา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 
ไม่เอาไม่เอา
มามา
รอคุณแม่แป๊บนึงก่อน
เอ้ มันเปิด เอ้ มา นี่มัน
ฮะ
มาเว้ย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 
ช่วยด้วยเหรอ ช่วยด้วย
เว้ย
help help
นี่นี่ร้าน
หมอไปนู่นไปมานี่ก่อนเหรอ